สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดจัดสุดจัดเฮ้ย <laughs> เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เต็มกราฟโปดโพโปดโพ สุดยอดจริงๆครับเมื่อวานนี้วันเสาร์เป็นวันที่สดชื่นเป็นวันที่ประสบความสำเร็จและเป็นวันที่ผลประกอบการตัวเน้นการันตีชุดอัลบั้มมาครบมาเต็มและมาหมดดีอกดีใจกับพี่ FC ทุกท่านด้วย สุดยอดสุดยอดเต็มกราฟเต็มกราฟโพดโพโพดโพ ว้าวบอกได้คำเดียวครับเมื่อวานนี้เน้นการันตีตั้งแต่รอบบอลไววางไว้ให้ตัวละ 10K มา4คู่สดชื่นบวกกับชุดอัลบั้ม3ด้วยดีอกดีใจกับพี่ๆ FC ทุกท่านและก็ดีอกดีใจกับพี่ๆ FC จากสปป.ลาวกันด้วยเมื่อวานนี้ FC กันนำซัมเบ้กันสุดๆครับเมื่อวานนี้กับผลประกอบการเดินทางไปในทิศทางที่บวกแล้วบวกแบบมากๆด้วยมาสรุปกันหน่อยสำหรับผลงานเมื่อวานนี้หน้าช่องที่วางไว้ให้3คู่หอมหวาน1คู่ยกหยวน1คู่และก็ขมปี1คู่คู่ที่ขมปีเสียดายถ้าคู่นี้มาด้วยนะชุดอัลบั้ม3อีก1ชุดจะแตกมากเมื่อวานนี้หน้าช่องคู่ที่หอมหวานจะเป็นรอบดึกอย่างเลอัลมาลิกเบียดชนะไป2-1คู่ที่ยกหยวนจะเป็นเบนฟอร์ดกอดชัยแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-1แต่ก็ยังยกหยวนและคู่ที่ขมปีสุดๆคงจะเสียดายพระป่ากันทั้งประเทศอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่เมื่อวานนี้บอกได้คำเดียวครับว่าตัวเน้นการันตีตัวละ 10K 4 ตัวบวกกับชุดอัลบั้ม3เต็มกราฟสุดๆ Yes <laughs> อ่ะสรุปกันหน่อยครับตัวเน้นเมื่อวานนี้ไล่ตั้งแต่รอบบอลไวนะครับอย่างทางสูงเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์เลอร์จะเจอกับซิดนีย์ FC ให้มองไปที่ 2.75 จบไปที่2-1เป็นตัวเน้นตัวแรกตัว 10K ตัวที่ 2 อย่างทางลงนครราชสีมามาด้า FC เปิดบ้านแพ้ให้กับทางการท่าเรือ FC ไป2-3 กินครึ่งก็หวานเจี๊ยบและตัวที่ 3 อย่างทางแอตเลติกบินเบาสุดจัดประหลัดบอกเปิดบ้านชนะไป4-1แล้วปิดท้ายรอบดึกๆนะครับเป็นทางตัวขนมหวานทานง่าย 10K อย่างเลอัลมาลิกนี่คือ4ตัวตัวละ 10K สดชื่นยังไม่จบแค่นั้นครับเป็นชุดอัลบั้ม3เมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้สมาชิกในบ้านบวกกับพี่ๆ FC ในบ้านประกอบไปด้วยปารีสชัชแมงไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตและก็กาลาตาสลายสวยจัดจัดสุดยอดสุดยอดเต็มกราฟครับเมื่อวานนี้ นี่แหละครับคือผลประกอบการและเป็นค่ำคืนวันเสาร์ที่บอลลีกกลับมาที่เบนลั่นวาจาออกจากปากว่าจะพาพี่ๆทุกท่านที่ตามกันไปบวกกับทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันจะประสบความสำเร็จและผลประกอบการจะเดินทางไปในทิศทางที่บวกบวกน้อยจะบวกมากก็อยู่ที่วันและอยู่ที่ทุนสุดจัดประหลัดบอกครับวันนี้เหมือนเช่นเคยครับท่านใดนะครับอยากจะประสบความสำเร็จแบบนี้พี่ๆ FC ท่านใดอยากประสบความสำเร็จแบบนี้เพียงแค่เปิดใจรับแนวทางตัวอื่นๆที่มันมากกว่าในหน้าช่องแบบนี้เปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาคำว่าเปิดใจที่เบนอยากจะบอกพี่ๆทุกท่านจะไม่เสียใจจะไม่เสียดายในการเปิดใจมาทำความรู้จักกับเบนเทพบอลในการเปิดใจมาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเบนเทพบอลและสิ่งสำคัญเลยพี่ๆจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเหมือนกับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาครับปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าหมู่บ้านเบนเทพบอลหวานเจี๊ยบอยู่วันนี้ไม่รอช้าคิดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีแล้วในหน้าช่องเสิร์ฟกันก่อนเลยคือ3คู่ 3 คู่นี้เหมือนเช่นเคยแยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไรคู่แรกขอมองไปที่ทีมรักทีมชอบเบอร์หนึ่งในดวงใจเบนเทบอลเลยอย่างเชลซีวันนี้จะบุกไปเยือนที่แอนฟิลด์เจอกับลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่าคงจะหนีไม่พ้นที่จะเชียร์เชลซีหรอกครับไม่ใช่ว่าเป็นทีมรักทีมชอบแล้วต้องเชียร์ตลอดเวลาแต่วันนี้ถึงจะออกไปเยือนลิเวอร์พูลก็ตามจริงแต่ด้วยแฮนดิแคปที่ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านตัวเองเปิดมาแบบนี้แล้วมีการปรับไหลขึ้นซึ่งมันเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยมาดูภาพรวมๆโมเมนตัม head to head ที่เจอกัน9เกมหลังสุดเชลซีอาจจะไม่ชนะลิเวอร์พูลก็ตามจริงแต่ส่วนใหญ่ก็ออกเสมอกับโจทย์และแฮนดิแคปวันนี้ลิเวอร์พูลเปิดมาเวอร์วังอลังการเกินไปหน่อยกับภาพรวมศักยภาพนักเตะขุมกำลังนักเตะชื่อชั้นก็ยังอยู่ในระดับใกล้เคียงกันแล้วสภาพร่างกายนักเตะแมนยูติดทีมชาติไปค่อนข้างเยอะเชียร์เชลซีเปรมปรีอุลาสวยจัดๆเป็นคู่แรกส่วนคู่ที่2ขอขยับไปที่กันโชซิดาอิตาลีคู่นี้เตะไวหน่อยคือ 17:30 น.เอ็มโปลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนรองจ่าฝูงอย่างนาโปลีเชียร์นาโปลีสวยจัดๆครับแฮนดิแคปวันนี้ค่อนข้างสวยโดยการแฮนดิแคปตั้งต้นเปิดมาแบบนี้ถึงนาโปลีจะออกไปเป็นเกมเยือนแต่แฮนดิแคปตั้งต้นเปิดมาแบบนี้แล้วมีการปรับไหลขึ้นด้วยโมเมนตัมและภาพรวมหลายๆอย่างในการออกสตาร์ทกันโชเซเรียอาฤดูกาลนี้บวกกับทั้งนาโปลีได้กุนซืออย่างอันโตนิโอคอนเต้เข้ามา และก็ได้กองหน้าคู่บุญอย่างลูกากู แล้ววันนี้มาเจอกับเอ็มโปลีชื่อชั้นนักเตะค่อนข้างที่จะเป็นรอง ภาพรวมโมเมนตัมบวกกับกระแสต่างประเทศที่เบนเจาะลึกลงไป โอกาสที่นาโปลีวันนี้จะบุกไปเบียดชนะเอ็มโปลีมีให้เห็นเชียร์นาโปลีสวยจัดๆเป็นคู่ที่2ปิดท้ายท้ายที่สุดแบบจับจับขอมองไปที่ลาลิก้าสเปน คู่ดึกระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่า อย่าคิดหนักอย่าคิดเยอะเชียร์บาร์เซโลนาสวยจัดๆเกรดฟุตบอล ศักยภาพทีมผลงานและฟอร์มการเล่นบวกกับวันนี้ได้เล่นในบ้านตัวเอง วันนี้จะเปิดบ้านถล่มเซบีย่าแบบเละเป็นโจ๊ก เชียร์บาร์เซโลนาได้เลยครับด้วยผลงานบวกกับการที่บาร์เซโลนาเจอกับเซบีย่าทีไรเป็นทางบาร์เซโลนาที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกว่า เป็นทางบาร์เซโลนาที่เหนือกว่าเซบีย่าทุกกระบวนท่า ศักยภาพนักเตะแผนการเล่นเทคติก วันนี้บาร์เซโลนาโอกาสจะผลิตสกอร์คุณภาพแนวรุกโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ลามินยาเมาลาฟินยาผลงานกำลังโดดเด่นอยู่ณช่วงเวลานี้เชียร์บาร์เซโลนาสวยจัดๆเป็นฟุตบอลคู่ที่ 3 ที่น่าเชียร์ในหน้าช่อง เพิ่มเติมตัวอื่นๆที่มากกว่านี้ เปิดใจแล้วตามเข้ามาคำว่าเปิดใจของเบนเทบอลเข้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์จิ้มที่ลิงก์แล้วทักกันเข้ามาได้เลย 3 คู่หน้าช่อง แยกเน้น แยกเต็งการันตีกำไร เชลซีเปมปีอุลา นาโปลีอูหูสวยจัดๆบาร์เซโลนาซ่าในบ้านจัดให้หนักแล้วจัดให้เต็ม วันนี้วันอาทิตย์ที่ร้อนแรงขอให้พี่ FC ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกและจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ผลประกอบการวันนี้จะเดินทางไปในทิศทางที่บวก แล้วบวกแบบช่ำๆบวกแบบมากๆ ไปลุยกันเลย มีผู้นำดี มีชัยไปกว่าครึ่ง โชคดีมีชัย โชคชัยมีเวอร์